ผมดาวก้อน พาวเวอร์เรนเจอร์นะครับ ก็วันนี้นะครับก็อาจจะเป็นมาทำคลิปนะครับ อัปเดตร้านนะครับ ครบรอบ หนึ่ง เดือนที่เปิดมานะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้การอุดหนุนและ support ผมนะครับ ในตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือนที่เปิดร้านมานะครับ ถือว่าเป็นเดือนแรกที่ดีมากๆนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ผมจะพยายามหาของ select ของที่ดี แล้วก็ราคาถูกนะครับ ให้พี่ๆได้มา จับจ่ายใช้สอยกันแบบประหยัดงบนะครับ และได้ของดีๆเฟี้ยวๆไปนะครับ ก็วันนี้จะพาพี่ๆนะครับ ไปชมสินค้าในร้านนะครับ แล้วก็อัปเดตร้านเบื้องต้นเนี่ยหนึ่งเดือนนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับ แล้วก็สินค้านะครับของเรานะครับ ลงทาง ไอ จี นะครับ Heisenberg Clothing Store นะครับ ตามช่องทางนี้นะครับ แล้วก็ใครติดตามช่องทางนะครับ ก็จะมี TikTok นะครับ มีไลฟ์สดนะครับ ทุก อาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละสองวันนะครับ ฝากพี่ๆด้วย ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ ลุย ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับกำลังเดินขึ้นไปร้านนะครับ ก็ ปกติเวลามาก็ต้อง กาแฟก่อนแก้วหนึ่งนะ เพราะว่า บูทบูทนะครับ เซรั่มนารา ลุย โคตรเพลียนะวันนี้นะ เมื่อคืนดึกมากพี่ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ตื่นมาก็รีบมาร้านให้เลยนะครับ ตอนแรกวันนี้ว่าจะไม่เข้านะครับ แต่ก็เข้าสักหน่อยนะครับ จริงๆตอนเย็นอาจจะแบบมีไปฟาร์มของไม่ตลาดไทยก็ปัดแหละนะครับ ไม่รู้ที่ไหนนะ เดี๋ยวก็ ผมก็จะพยายามถ่ายเก็บฟุตบรรยากาศให้ได้มากที่สุดให้พี่ๆเห็นนะครับ แล้วก็อาจจะมีสาระแล้วก็อะไรแซมๆไปไม่มากก็น้อยนะครับ ให้พี่ๆได้อะไรไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันด้านบนนะครับ ก็ขอบคุณยอดจากการไลฟ์สดเมื่อคืนนะครับ นี่ สำหรับใครที่ติดตามก็อาทิตย์ละสองวันนะครับ ทางช่องทาง TikTok นะครับ แล้วก็ลงของทาง ไอ จี นะครับ Heisenberg Clothing Store นะครับ นี่ของสวยๆนะครับ มีให้ชมกันราคาถูกยกแยกประมูลนะครับ มีให้ชมในไลฟ์นะครับ ได้ของแน่นอน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันด้านบนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้านเราแล้วชั้นสามตึกแดงสาม
ใช่
บี หนึ่งสามหนึ่งใช่ไหมอู
ถูกครับ
ก็วันนี้มาอัปเดตให้นะครับ ก็อย่างแรกก็เป็นพวกกระเป๋าโอ๊กเล่นะด้านบน deadstock สามใบนะครับ แล้วก็จำพวก hood แล้วก็พวกเสื้อ
เกงจะเริ่มน้อยหน่อย
ใช่กางเกงจะน้อยหน่อยเพราะยังไม่ได้เติมนะครับ เอาเลี่ยน แล้วก็จะเป็นพวกสกอตนะครับ แต่ว่าจะหนักเป็นพวก hood แทนนะเพราะว่า
Hood สเวตเตอร์
มันจะหนาวแล้วมันจะเข้า winter แล้วนะครับ ก็คือ พยายามเริ่มเอาของหนาวเข้ามานะครับ ส่วนทางเสื้อยืดก็จะเป็นจำพวกเสื้อวงนะครับ แล้วก็ Stussy Supreme อยู่ฝั่งนู้นนะครับโอ้โหพาพี่เขาดูหน่อย Stussy Supreme สวยๆนะครับ
ส่วนมากถ้าเรานี้ก็จะเป็น basic ส่วนมาก
แบบแน่นๆเลยนะใช้คำว่าแน่นๆเลยนะครับ
ใช่เพราะว่า
แล้วก็
ก็คือจับตรงไหนก็มีแต่ Stussy อย่างเดียวเลย
แล้วเราตีตีวงไว้ตรงไหนบ้าง ตีวงมีฝั่งนู้นนะนู่นนี่เราตีวงไว้
อืม ใช่ตรง ใช่แต่ว่าอันนี้อันนี้ก็เป็นสลับวันบ้างจะเป็นเบฟบ้าง
สลับวัน ตีวงไอ้พวกนี้ก็จะเป็นพวก
ซูซี่บ้างแล้วแต่
เซิร์ฟสเก็ตงานขาย parody สนุกสนุก
ใช่ ใช่
ขายมันๆซื้อง่ายขายคล่องนะครับแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นจำพวก
ไนกี้
Nike Nike นี่ใช้คำว่าทีเด็ดหมดเลยนะโอ้
ใช่
นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู
ไนกี้ตรงนี้ก็จะแบบว่ามาปุ๊บแป๊บแป๊บก็ออกแป๊บแป๊บก็ออก
แป๊บๆก็ จัดว่าเป็น best sell นะครับเดี๋ยวไว้ก็เดี๋ยวมาลงให้จำพวกพอสตาร์เอโกนะครับด้านหน้าก็จะเป็นจำพวกแบบเบฟนะครับ
ใช่
บอกเลยใครชอบนิโกะโดนแน่นอนนะครับราวนี้
ถูก
นิโกะชาวตุซี่นะครับใครสาวกชาวตุซี่เบฟนิโกะนี่คือร้านนี้โดนเส้นแน่นอนนะครับ
อยากให้มาดู
แล้วก็พวก หมวกมีมาเยอะมากนะครับเนี่ย พวก Nike Vintage นะครับพวกนี้ เก้าสิบ เลยนะครับนี่ ปีกเขียวนะครับ นี่รุ่นเก่าหมดเลยนะครับอันนี้เอกทีฟรุ่นเก่านะครับ นี่ไต้หวันพวกนี้มานะครับคือจัดว่า มีหมดนะครับหัวจะหลดเท้านะครับใช้คำนี้ดีกว่านะอูเนาะ
เว้นแต่รองเท้ายังไม่มีมีมีแต่มีนิดเดียว
รองเท้า อาจจะมีนิดเดียวนี่จำพวกเวิร์ดเมกาอยู่นี่
แต่ว่ารองเท้าก็ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้วพวกเรา
อันนี้ดีกว่าดิให้อูเลยอ่าเอาสตุซี่หนึ่งตัวในร้านที่คิดว่าชอบและอยาก present ให้ลูกค้าเห็นว่าแบบแม่งเฟี้ยวอ่ะในร้านเราหนึ่งตัวน้องเดี๋ยวของพี่เดี๋ยวพี่คิดไว้หนึ่งตัว
ในร้านเหรอ อืม
ส่วนตัวส่วนตัว
ส่วนตัวเหรอ
เดี๋ยวแบบกันเร็วๆเลยนะอูนะ ซี่
อ่ะถ้าถ้าส่วนตัวผมนะนี่ผมชอบประมาณนี้
นี่คิดเหมือนกันเลยนี่นะครับหลัง
นี่ นะนี่ข้างหลังนี่
โอ้โหนี่ใช้คำว่าถ้าใครมาแล้วก็ยังอยู่นี่ถือว่าเป็นโชคดีนะเพราะมันคอพิเศษนะอูเนาะ
ใช่ ใช่พี่แบบโลรวมโลโก้ใช่ไหมอย่างนี้
ใช่ครับผม
รวมโลโก้
อ่าส่วนตัวพี่นะพี่ขอยกเป็น Supreme Mike Kelley ชุดนี้
อืมสามตัว
เนี่ยอยาก secret เป็น Supreme Mike Kelley นะครับแขนยาวนะครับ มีสองสีนะครับแล้วก็มีตัวกลางอีกหนึ่งสีเป็นสีดำนะครับคนละลายแต่ว่าเป็นคอเดียวกันนะอูเนาะคอไมเคิลลี่นะครับเป็น
ใช่
คนแบบว่าถ่ายแบบถ่ายภาพพวกนี้นะครับพี่ก็ฝากด้วยนะครับร้านเราก็มีหลากหลายนะครับจริงๆก็เดี๋ยวจะพาไปแบบพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับจำพวกแบบของเบ็ดเตล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับก็พยายามจะเติมเข้าเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ แนวโน้มตลาดก็โอเคนะครับก็ฝากพี่ๆด้วยใครมาก็มาเจอกับน้องอู๋หน้าหน้าร้านนะครับคือสามารถแนะนำเรื่องสไตล์หรือว่าเรื่อง สามารถถามได้พี่นะครับว่าแบบแต่งตัวแบบไหนเข้าไม่เข้าใช่ใช่น้องสามารถตอบได้นะครับคือค่อนข้างมีความรู้ทางด้านแฟชั่นพอสมควรนะครับก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บพวกบรรยากาศการขายของอะไรให้เบื้องต้นนะครับไว้เจอกันครับ
ประมาณไหน feel ไหนอืม
จะพามาดูราวแรกนะครับ เป็นราวเซิร์ฟนะครับ ตัวนี้เป็นวินเทจยาก้านะครับ ไนตี้นะครับ Made in ยู เอส เอ ตะเข็บเดี่ยว นี่ดูสวยๆทุกตัวนะครับวินเทจ ที แอนด์ ซี นะครับ Made in ยู เอส เอ อันนี้ลายหายากนะ โคตรสวยนะเองนะ จริงๆอยากเก็บไว้ใส่นะครับ แต่ว่าเอามาลงร้านให้มีของสวยๆมันๆกันนะครับ นี่วี Sorry เนี่ยงานออเดอร์งานญี่ปุ่นนะครับ บอกเลยมันๆทุกทั้งราวนะครับ ดูควิก มานะ เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะครับ ใครตามมาจากคลิปนะครับ ใน Alien Workshop รุ่นเก่านะครับ ใครชอบแบบไหนคือมากันได้เลยนะครับ นี่ Quiksilver Membo ของสวยๆเยอะมากนะครับนี่ Toy Machine นะครับ Surf นี่ ที เอ็น ซี นะครับเฮ้ย ที เอช ซี นะครับ ที เอช ซี นะครับ Sorry นะครับ นี่ Powell ลายนี้ถ้า แปดสิบ ลั่นมากนะครับ นี่อันนี้ปีประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ โคตรเฟี้ยว แล้วก็พวกงานออเดอร์นะครับ ผ้าคลุมผ้าขาวนะครับ นี่แล้วก็มาชมด้านนี้ครับ Stussy นะครับ สวยๆทุกตัวนะครับ รับประกัน authentic หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ เฟี้ยวๆนะครับ นี่ตัวนี้ลายแขนสวยๆมันๆนะครับ มากันได้นะครับ เบฟนะครับ ดูหมวกนะครับ ดูวินเทจ Tommy Hilfiger ยู เอส เอ Made นะครับ นี่รุ่นเก่านะครับ นี่ซิมสันนะครับ Coke Snap Coke โคตรเฟี้ยวนะนะครับ แล้วก็นี่ Converse เก้าสิบ นะครับ นี่วงดูวงกันบ้าง โอ้โห สาม ดี Body Count Joker โอ วี พี ดูดิ อันนี้นะครับ ถ้ารอบมาอีกทีหนึ่งนะ บอกเลยลั่นแน่นอนนะครับ สวยๆนะครับ ให้ชมกันนะครับ มากันได้ ตึกแดงชั้นสามนะครับ หลอกสาม บี หนึ่งสามหนึ่งนะครับ นี่เฟี้ยวๆนะครับ บอกเลยวงโดนเส้นแน่นอน Aerosmith แปดสิบ นะครับ หลังกระจกแตกป้าย Springford นะครับ Aero Pushead นะครับ นี่ อันนี้จำพวกแบบใครเซเลบนะครับ มาได้ นี่ รับประกันแท้ทุกตัวนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ โอ้เฟี้ยว แล้วก็นี่นะครับ ไก่ทอด <laughs> จบจัดเอาเล่น ในกรุงไนกี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ถ่ายบรรยากาศให้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็การอัปเดตร้านนะครับ ก็มีหลักๆนะครับ ก็จะเป็นการปูพื้นนะครับ แล้วก็จะเป็นการเติมผ้านะครับ หรือว่าการ select ผ้าที่สวยขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกยอดทุกการ support นะครับระยะเวลาหนึ่งเดือนที่เปิดมานะครับ ก็พยายามจะทำร้านให้พี่ๆมาคัดกันให้มันได้ของที่ perfect แล้วก็ดีที่สุดนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาโชว์นะครับ สินค้าที่เรา thrift มานะครับ หรือว่าที่เราซื้อขายมาที่ว่าดีที่สุดและแยกไว้นะครับสำหรับของที่ของใหม่ผมนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Stussy นะครับตะเข็บเดี่ยวนะครับ โลโก้ ตัวนี้สวยมากนะครับ ได้ feel แบบเหมือนเป็นผ้าขนนะครับ ตัวนี้นะครับใส่สวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับจะเป็น Vintage Hook Up นะครับ ตัวนี้จะเป็นลายนะครับ เป็น feel cyberpunk นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มคอรุ่นแรกนะครับ จะเป็น Made in ยู เอส เอ นะครับ จะเป็นปั๊มคอรุ่นแรก จะเป็นปี สองพัน ต้นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับ มาในไซส์ประมาณ M นะครับ ตัวนี้ลาย cyberpunk พบเจอน้อยนะครับ ลายนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแต่ปั๊มคอนะครับ ต่อไปก็เป็นนี่ครับแบรนด์สเก็ตอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นชีชงนะครับทำลายมาจากหนังนะครับ พี่ตัวนี้สวยมากนะครับ เป็นคู่หูนะครับ ที่ว่าแบบ smoke นะครับ ผมนะบอกเลยว่าตัวนี้ทีเด็ดนะครับสำหรับพี่ๆ ใครชอบสายสเก็ต พวก Serial Killer หรือว่าเป็นพวก Streetwear Clothing Kingpin เอ็น วาย ซี นะครับ น่าจะชอบตัวนี้หรือว่าโดนเส้นตัวนี้แน่นอนนะครับ ก็ feel ตัวต่อไปนะครับ เป็น Vintage Stussy นะครับหนึ่งในลายสเก็ตของชาว Stussy นะครับนี่ตัวนี้เป็นป้ายไข่นะครับ ปี เก้าสิบ ต้นนะครับ ตะเข็บเดี่ยวบนล่างนะครับ มาใน boxy style นะครับ หรือว่าสั้นๆหน่อยนะครับ จะมีด่างหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าโดนเส้นนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ส่วนตัวผมชอบนะครับ ผมเป็นคนไม่ชอบใส่เสื้อยาวอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเพราะว่าเป็นคนที่แบบส่วนสูงไม่มากนะครับ ก็เวลาใส่ยาวมันรู้สึกเหมือนเราใส่แบบว่าผ้าคลุมนะครับ ก็เลยชอบใส่ประมาณสั้นๆ feel ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวต่อไปนะครับเป็น Vintage Powell นะครับ ตัวนี้ตะเข็บเดี่ยวบนล่างเช่นเดิมนะครับ ผมตัวนี้ เก้าสิบ สวยมากลายหน้าหลังนะครับ มีขาดหน่อยนะครับ แปะผ้ากาวแล้วนะครับ ก็ใครชอบ feel เซอร์มันๆ ก็เสื้อที่มาจากยุคจริงๆ ก็ตัวนี้นะครับผมนะ บอกเลยว่าโดนเส้นแน่นอนนะครับป๊าบนี่อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นหนึ่งตัวที่คิดว่ากว่าจะตามคืนมาได้นี่นานมากนะครับ ใช้เวลาประมาณปีกว่านะ กว่าจะเจอนะครับ แบบว่าขายไปแล้วรู้สึกเสียดายมากนะครับบ่นแบบว่า ตัวนี้ทำไมไม่เจอสักทีนะครับ เป็น Vintage Foundation นะครับ เป็น เก้าสิบ นะครับ เป็น First Mascot หรือว่าเป็น Mascot แรกของแบรนด์นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ามาในแขน สาม ส่วนนะครับ แล้วก็จ้ำเขียวแขนเขียว แล้วก็ตัวมัสคอตสีเขียวนะครับ ใครแต่งตัวมันๆก็บอกเลยว่าขึ้นแน่นอนนะครับ ตัวต่อไปก็ภาพนะครับ เป็น Vintage Bun นะครับ ยู เอส เอ Made ตะเข็บเดี่ยวบนล่างเช่นเดิมนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ แต่ว่าอาจจะมีขาดรูหน่อยนะครับ มาในสี dark brown นะครับ หรือว่าน้ำตาลอ่อนนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ลายจัดว่าเด็ดนะครับ ตัวต่อไปก็ ตัวนี้สวยมันๆเซอร์ๆนะครับ จัดว่าสภาพมีตำหนินิดหน่อยนะครับ <laughs> เอาเลื่อนนะครับนี่นะครับเห็นไหมขาดรูนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายนะครับ แบบว่า woodcut มันๆเลยนะครับ นี่ เก้าสิบ นะครับ ตัวนี้บอกเลยโดนเส้นแน่นอนนะครับ ใครที่สำหรับเก็บ Membo หรือว่าเก็บลาย woodcut นะครับ จากศิลปินนะครับ บอกเลยว่าโดนเส้นนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งตัวที่ต้องมีนะครับในการสะสมนะครับ อีกหนึ่งตัวก็เป็น Vintage Rusty นะครับ ตัวนี้ คิดว่าน่าจะพบเจอนะครับ ไม่เกิน ห้า ตัวนะครับ ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะแค่พูดเผื่อไว้นะ เคยเห็นตัวแรกเลยนะครับ ไม่โคตรเฟี้ยวนะครับ เป็น Vintage Rusty นะครับ ลายเป็นบูด้านะครับ โคตรสวยนะครับ แล้วเป็นแบบลายเหมือนใบโพนะครับพี่ เฟี้ยวเลยนะครับ ตัวนี้จัดว่าทีเด็ดนะครับ รุ่นเก่าด้วย เก้าสิบ นะครับ บอกเลยโดนเส้นนะครับ ใครชอบก็ ดี เอ็ม มาได้นะครับ อาจจะมีราคาให้นะครับผมนะ ต่อไปก็เป็น Stussy นะครับ De La Soul นะครับ เป็นคอลเลกชันโยแลบนะครับ นี่ตัวนี้สวยมากนะครับ เป็นตัวที่ใส่บ่อยมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับ ของชุดนี้นะครับ เป็นของที่หามาได้จากภายในเดือนนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อาจจะมีสินค้าที่ร้านบ้างนะครับ ก็ ชุดนี้เป็นสินค้าที่ select แยกไว้นะครับ เอามาทำคลิปให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น Vintage Sweater นะครับ ปี เจ็ดสิบ นะครับผมนะ ตัวนี้มาในสภาพเซอร์มันๆเลยนะครับ มี V Stitch นะครับ จ้ำแขนสวยๆเลยนะครับ สภาพมันๆนะครับ ใครชอบก็ทักมาได้นะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ตัวต่อไปก็ ภาพนะครับ เป็น Vintage Quiksilver นะครับ White Biker Jacket นะครับ ตัวนี้มาใน ลายชนเผ่าด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับนี่ ดูป้ายนะครับ เก้าสิบ รุ่นเก่านะครับ Made in Korea นะครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับ ผมชอบมากเพราะว่าลายกราฟิกนะครับ เบื้องต้นตรงนี้คือมันเป็นมังกรนะครับ ซึ่งผมชื่อดากอนอยู่แล้วนะครับ ก็ชอบ feel ประมาณนี้มาก แล้วก็เขาเรียกว่ากระเป๋าจิงโจ้นะครับ กระเป๋าจิงโจ้นี่จะฮิตมากนะครับ ในจำพวกพวกแบรนด์ outdoor หรือว่าแบรนด์ที่ทำพวก White Biker Jacket นะครับ หรือว่าแจ็คเก็ตกันลมนะครับผมนะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ แบรนด์เลยหลายๆบางแบรนด์ก็แพงมากนะครับผมนะ ก็ฝากตามด้วยนะครับ ใครมีก็ พวกนี้นะครับ สินค้าที่ผม run ไปก็รับซื้อนะครับ ถ้าสเปคนี้คือส่งมาได้เลยนะครับ รับเงินสดไปนะครับผม ตัวต่อไปก็เป็นวินเทจนะครับ แปดสิบ นะครับ O'Neill นะครับ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า Bomber Jacket นะครับ เป็นวินเทจแขนหนังนะครับ O'Neill รุ่นเก่านะครับ คู่สีแบบมันๆเลยนะพี่นี่ เป็น แปดสิบ นะครับนี่ซิปด้านใน บอกเลยทีเด็ดนะครับ ตัวนี้คือ คิดว่าน่าจะอยู่กับผมนานพอสมควรนะครับ แล้วลายด้านหลังเนี่ยมันคือ Johnny Bravo นะครับ มาในคู่สีแบบว่ารุ่นเก่า แปดสิบ เลยนะครับ ก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับสำหรับใครชอบนะครับ สินค้าที่ผมโชว์ไปนะครับ ก็ลงขายหรือว่าสามารถสอบถามได้ทาง ไอ จี Heisenberg Clothing Store นะครับ ทางช่องทางนี้นะครับ แล้วก็วันสองวันนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่ดูคลิปนี้นะครับ พี่ๆจะเจอผมไปฟาร์มของแบบว่าสุดระบบนะครับ จะเป็นตลาดไหนที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในทุกการคอมเมนต์นะครับ ผมตอบกลับเองหมดนะครับ ฝากพี่ๆด้วยนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ Power Ranger เอาเลีย